ทุกคนคะ ทุกคนเชื่อเรื่องซีโรสกู้ชมพู่หรือไม่ ถ้าใครเคยไถฟีดบ่อยๆ ก็น่าจะเคยเห็น วันนี้พี่แมงมุมพิษจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ซึ่งซีโรสกู้ชมพู่เขาคือใคร เขาทำวีรกรรมอะไรไว้ หลายคนคงอยากจะรู้ แต่พี่เชื่อว่าหลายคนคงรู้อยู่แล้ว ก่อนหน้านี้พี่ได้ทำคลิปออกมาพูดหลายคลิปแล้ว แล้วก็ใช่ค่ะ พี่เคยบอกว่าพี่อนุญาตให้ใช้สไตล์การพูดของพี่ได้ แต่พี่ไม่เคยบอกนะ ว่าให้เรียกตัวเองว่าแมงมุมพิษ น้องชื่อแมงมุมพิษ หรือช่องน้องชื่อแมงมุมพิษหรอคะ ถึงเรียกตัวเองว่าแมงมุมพิษ แบบนี้มันไม่เรียกว่าสไตล์การพูดนะคะ มันเรียกว่าการก๊อปคำพูดตั้งแต่ต้นจนจบ ทั้งที่มีหลายคนไปเม้นเตือน แต่ก็ยังทำอยู่ แล้วไม่ได้ทำแค่คลิปสองคลิปนะคะทุกคน ทำหลายคลิปมาก ปัจจุบันเขาก็ยังทำอยู่ ที่พี่ออกมาพูดถึงไม่ใช่อะไรแก เพราะมีคนแท็ก มีคนส่งข้อความมาเยอะมาก จนทำให้พี่รู้สึกว่าต้องออกมาพูดอะไรบางอย่าง ฝากด้วยนะคะ น้องซีโรสกู้ชมพู่
อัปเดตเสียงแก ตอนนี้เสียงฉันก็เริ่มจะดีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะ อุ๊ย มีคนแก คือเกมนี้ก็กดกันมาสองคนกับไอติมนะแกกดมากับแฟน ช่วงนี้คือไม่ค่อยได้เล่นเกมด้วยกันเลย ในเมื่อเสียงเริ่มดีขึ้นมานิดนึงแล้วเนาะ วันนี้เราก็จะมาพากย์เสียงสไตล์การพูดแบบซีโรสกู้ชมพู่กันแก อ่า จังหวะนี้ตรงกลางข้างบนมีคนไม่รู้ลงไปทำอะไรกันนะตรงนั้นน่ะ งง ก็ยืนดักรอไปเลยสิคะ ดักรอนานมากกว่านางจะลงมาอาลงมาฉ่ำก็ขิดไปเลยสิคะมั่น จะมามั่นกับซีโรสกู้ชมพู่เหรอ ก็ขิดไปเลยสิคะ ฟาร์มเสร็จก็เหมือนเดิมค่ะจริตขึ้นป้าย มีหลายคนบอกพี่ซีโรสกู้ชมพู่สอนขึ้นป้ายหน่อยค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องเล็งดีๆนะแกตายาเขนะ เออ เล็งให้มันตรงจุด ส่วนตัวฉันก็ใช้เวลาในการเล็งนานอยู่นะว่าไม่ได้เด้อ เพราะว่าบางทีเราเล็งไม่เป๊ะมันก็จะเลยไปไกลหรือไม่ก็ไม่ถึงไงแกอ่า ถ้าคิดว่าเป๊ะแล้วก็ดีดขึ้นไปเลยสิคะ พอดีดมาปุ๊บก็เหมือนจะมีคนอยู่ข้างล่างเลยแก นั่นไงก็ใช้พาราฟอลปาดไปเลยสิคะ ยิงไปเลยสิ ล่วงไปสิเออ แต่ก็แอบยิงนานอยู่นะกว่าจะขิดก็ซ้ำเอาคิวไปเลยสิคะ ยังไม่หมดนะแกนางมีเพื่อนเหลืออีกหนึ่งคนอยู่ข้างล่าง ตอนแรกก็มองหาอยู่นานว่าอยู่ตรงไหนอีติมบอกว่าเธอมันอยู่ตรงนั้นยิงสิเธอมีเสียงเท้าแล้วแกฉันก็เลยยิงไปเลยสิคะหมดตี้ไปสิมั่นจุดจบคนมั่นกับซีโรสกู้ชมพู่ก็แบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าแต่ว่าพี่แมงมุมพิษเขามีแฟนนะเขาเล่นกับแฟน แล้วน้องซีโรสกู้ชมพู่มีแฟนหรือเปล่าคะอยากเห็นเล่นด้วยกันจัง จังหวะนี้ก็ปล่อยโดรนไปเช็คคนมั่น แต่ว่ามีคนอยู่ตรงสะพานไงแกตอนแรกยิงไม่ได้ไงต้องขยับนิดนึงเออติดหัวฉ่ำแกก็ล้มไปสองไปเลยสิคะ แต่ดูเหมือนว่าคนเปรี้ยวคนมั่นจะมีชุบตัวเองไงแกติมนางก็ลงไปซ้ำให้ เอ อ นี่แหละค่ะ ข้อดีของการเล่นกับแฟนมันตะมุตะมิฉ่ำแบบนี้นี่เอง มันมีความจึ้งจับใจจูอ่าปล่อยโดนล่าคนมั่นไปอีกแล้วแกอ่าตรงนั้นมีคนคิดว่าจะรอดเนื้อมือแม่เหรอคะทีมนางก็วิ่งไปชาร์จเลยแกฉันก็รอโคบให้แฟนนะแล้วก็ยิงล่วงไปซีมันแฟนฉันก็ไปซ้ำเอาคิวให้ก็คือเล่นเข้ากันมากแล้วจังหวะนี้ก็เหลือไปเห็นคนแกอ้าวอยู่ข้างล่างยิงไม่ได้ไงถามว่าฉันอยากได้คิวไหมอยากได้มากเลยแกพวกคนมั่นก็ต้องเจอปะก็พุ่งตัวโดดลงไปแบบมั่นๆไปเลยสิคะเออพันยาก่อนแกเดี๋ยวสู้นางไม่ได้ไงทีมนางก็คอยบอกนะแกว่าคนมั่นเมื่อกี้วิ่งไปทางไหนแล้วเออรายงานสถานการณ์ฉ่ำพอพันยาเสร็จก็ถือซองยาววิ่งไปเลยสิคะไหนคะอยู่ไหนคะมั่นเหรอเปรี้ยวนักหรอ ทีมก็บอกว่าเธอมันเจ็บแล้วเข้าเลยเข้าเลยเออฉันก็กระโดดปาดไปเลยสิคะขิดไปสิจากนั้นก็มานั่งเก็บของฉ่ำมีชุบตัวเองด้วยนะแต่ยังไม่ทันได้เก็บเลยแกติมบอกว่าเธอมีคนอยู่ข้างหลังอ่าได้เลยค่ะหล่อนกล้าดียังไงมายิงแฟนฉันคะปาดหมดตี้ไปสิกล้าดีหรอมั่นนักหรอเปรี้ยวนักหรอ จังหวะนี้คือฉันขิดแกตอนกำลังวิ่งเข้าวงเนาะมีคนดักยิงไงคนมั่นสองคนนั้นแหละแกดักฉันได้เลยค่ะดักหรอเปรี้ยวหรอมั่นนักหรอเออก็กระโดดปาดไปเลยสิคะล่วงไปสิซ้ำเอาคิวจริตซีรถกู้ชมพู่มีอะไรก็เก็บไปก่อนแกแต่ว่าตรงนั้นก็คือไอติมก็กำลังสู้กับอีกตัวอยู่นะด้วยความที่เราเจ็บมากอะเนาะแกก็อยากจะพันยาแต่ว่าโดนข้างหลังยิงไอติมก็เลยมาแบบมาชุบให้เนาะมาดึงให้แกดูสิคือเล่นกับแฟนก็คือ support กันฉ่ำช่วยกันฉ่ำมากแล้วคือตอนนี้ไอติมก็ล้มไปแกโดนตัวนั้นเลยยิงเนาะเออฉันก็หามุมอยู่ติมบอกว่านางเจ็บแล้วแต่ว่าฉันก็ไม่ไปยิงแกฉันก็ต้องชุบนางก่อนเนาะดึงนางก่อนมาตั้งหลักกันก่อนเนาะแกเออแล้วนางก็วิ่งมาตรงนี้ค่ะฉันก็เลยปาดหมดตี้ไปเลยสิคะมั่นหรอบอกเลยจังหวะนี้แมงมุมพิษก็คือจึ้งคือตรึงเวอร์ไม่ยอมค่ะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายแฟนเนาะจริตอะไรจริตหิวของอีกหนึ่งแมตช์วงก็แรงมากบีบแรงมากแต่ก็ยังหิวอยู่เกือบขิดอะแกเออแล้วจังหวะนี้คนก็เหลือกันสี่คนแล้วนะทั้ง map แล้วก็เจอคนมั่นสองคนสุดท้ายแล้วค่ะไอติมก็ยิงล้มไปหนึ่งคนเนาะตรงนั้นแหละแกก็ซ้ำไปแต่เพื่อนนางก็เหมือนพยายามจะวิ่งไปดึงนะฉันก็เลยปาดหมดตี้ไปเลยสิคะและนี่ก็คือจุดจบของพวกคนมั่นก็ได้ booyah มาแบบจึงๆจริตสีรถกู้ชมพู่